สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและพี่ๆอนุบาล 3 ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรากลับมาเจอกันในหน่วยชุมชนของเรานั่นเองค่ะ สาระที่เด็กๆควรเรียนรู้ในวันแรกก็คือ ความหมายของชุมชนและชื่อชุมชนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ชุมชนนะคะ หมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน อาณาเขตเดียวกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายๆกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนชื่อชุมชนของเด็กๆนะคะ ต่างคนก็จะต่างชุมชนกัน เราอยู่โรงเรียนเดียวกันก็จริง แต่จะมีเด็กๆหลายๆคนนะคะ ที่มาจากต่างพื้นที่ มาอยู่รวมกันในโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งจะมีหมู่บ้านอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ บ้านตะขอ บ้านกระเพรา บ้านดอนเท้า บ้านดอนหนาด บ้านโนนตากลาง หรือบ้านปราสาท เอ๊ะเด็กๆมาจากหมู่บ้านไหนกันบ้างนะ ครูโอยังไม่ทราบเลย เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายวิดีโอนะคะ แนะนำตัวเอง แล้วก็บอกชื่อหมู่บ้านของตนเองมาให้ครูโอรู้จักด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆได้รับความรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ
เรามาเจอกันที่ใบงานนะคะ เด็กๆ ก่อนทำใบงานเลยเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ให้ชัดเจนนะ แล้วก็เขียนชั้นนะคะ ตรงนี้ เด็กๆเป็นที่อนุบาล 3แล้วนะคะ เด็กๆเขียนให้สวยงามเนาะไปดูที่คำชี้แจงของเรา เขามีรอยปะให้ เขามีรูปภาพให้ แสดงว่าเขาให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเวลาเขียนตามรอยปะเด็กๆอย่าลืมเขียนให้ตรงตามรอยด้วยนะคะ ไปเจอกันที่ภาพของเรา อันนี้ข้างบนนี้เขาเขียนว่าชุมชนของเรานะคะ เด็กๆเด็กๆเขียนตามรอยปะสวยๆนะ แล้วไปดูที่ภาพกัน เขาให้เด็กๆระบายสีภาพ อันนี้คือรูปภาพวัดนะคะ ส่วนอันนี้คือสถานีตำรวจนะคะ แล้วรูปนี้คือ โรงพยาบาลนะเขามีคุณหมอด้วยมีรถ รับส่งผู้ป่วยด้วยนี่ แล้วก็สุดท้ายข้างล่างนี้คือรูป ถูกต้องค่ะตลาดนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดครูกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ